สบายดีสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับข้าพเจ้าคำแพงบ่าวไทบ้านเนาะตามเคยเนาะ กะคำแพงกะสิเฮ็ดคลิปกะเกี่ยวกับ แหน่เนาะว่า อ่าบ่มีอันนี้เนาะกะ อยู่ในเปิดคลิปอยู่ในทางถนนว่าซั่นเนาะ กะคำแพงกะ มาดิน บ้านใหม่เนาะ มาดินบ้านใหม่ก็เลยมาเปิดคลิป ก็เลยมาเปิดคลิปอยู่ทางถนนเนาะ พาพี่น้อง สิพา ทุกท่านไปเบิ่งนำกันเนาะ ลงไปเบิ่งหัว ลงไปเบิ่งเนาะ ก็ตามธรรมศาสตร์เนาะ ของบ้านนอกบ้านนาเนาะก็มี ห้วยมีหนอง โอ้ทางก็สั้นเป็นสั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ห้วยเขื่อนเนาะ อู้ ใส่เวทบ่ มาสิดเวท
บ่มันมาหาที่สวน
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทางก็บ่เป็นตาดงบ่เป็นตาดงเนาะพี่น้องเนาะ สิพาลงไปเบิ่งเขื่อนเนาะ เขื่อนห้วยม่วง เนาะพี่น้องเนาะ พู้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็ภาพและเสียงก็สิบ่ชัดเจนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ากล้องโทรศัพท์เนาะแล้วก็บ่มีการตัดต่อพี่น้อง เดี๋ยวสิขยายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ช่วงนี้น้ำบ่ทันหลายปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนก็เซาตกเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ เนาะพี่น้องเนาะก็สิอยู่ประมาณนี้ น้ำ ก็บ่หลายปานใด โอ้ ขัวพี่น้อง เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขัว นี่ก็สิเป็นทางลงมาเนาะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเคื่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางบ้านพี่น้องก็จักเขาสิเอิ้นน้ำหยังแหละอ่า แต่ว่าคือทางบ้านคำแพงนี่เขาเอิ้นว่าเขื่อนนี่แนวนี้เนาะ อ่ะก็สิไปได้แล้วป่านนี้ <coughs> สิไปต่อ ก็สิขึ้นไปเทิงทางขนุนพุ่นเนาะ เด้อพี่น้อง เทิงทางขนุนเนาะ ก็เป็นธรรมชาติของ บ้านนอกบ้านนามันก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่รถโดยสาร เออก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นทางลงเมืองเมืองโขงเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเนาะทางนี้เป็นทางขึ้นไปปากเซเนาะพี่น้องเนาะ สิย่างขึ้นไปเนาะ อันนี้ หัวห้วยม่วงเนาะพี่น้อง นี่อันนี้เป็นห้วยเนาะ น้ำตื้นๆนึงดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าช่วงนี้ฝนมันก็ เศร้าตกเนาะ มันก็น้ำมันก็บ่แห้งเนาะพี่น้อง อ่ะคำแพงแสงพระจันทร์ก็สิได้จบคลิปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปสั้นๆเนาะ บ๊ายบาย